สันเขื่อนครับ นี่น่าจะเป็นสันเขื่อนนะครับทุกคน
ตอนนี้เราถึงศูนย์บริการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อกัน
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ได้มาอีกหนึ่งนะครับ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เดี๋ยวเราเข้าไปกางเต็นท์ข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนนะครับเดินไปดูสะพานแขวน ตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะนะครับติดกับห้องน้ำหญิง เดี๋ยวเราเดินไปดูสะพานแขวนกัน ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมากางเต็นท์กันแล้วนะครับ ตรงนู้นเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่กลางสะพานกันนะครับ ตรงนี้เป็นเรือเช่าเที่ยวรอบเกาะนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่กลางสะพานกันนะครับ เวลาเดินเข้ามามันจะโยกนะครับทุกคน นี่เรามาถึงที่กลางสะพานแล้วนะครับ สวยนะครับทุกคน บนสะพานสวยมาก ตรงนี้นะครับเป็นแผนที่ ภายใน ลานกลางเต็นท์ ลานกลางเต็นท์ที่นี่นะครับก็จะมีอยู่4โซน A B C D A ก็จะอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ
มีสะพาน2อันเหรอ แล้วมีตรงนี้อีกนะ
โซน D ก็จะใกล้สะพานแขวน
อันนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ
มีเรือให้ทุกคนนั่งเที่ยวชมรอบเกาะนะครับ แล้วก็มีจักรยานให้เช่า ตอนนี้เรากำลังเดินกลับเต็นท์กันแล้วนะครับ ตรงที่เรากางตรงนี้นะครับเป็นโซน D เต็นท์ของเราอยู่ตรงนั้น เต็นท์ทหารนี่ก็จะเป็นเต็นท์ของอุทยานนะครับ บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ บ่าย 3 เมื่อกี้สอบถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า บรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ช่วงเย็น เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ มาดูห้องน้ำ ที่ แก่งกระจานนะครับ เปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับ ห้องน้ำสะอาดมากเลยนะครับ มีห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำมี7ห้องนะครับ ข้างหลังเป็นโถฉี่ อ่างล้างหน้าครับ ห้องน้ำที่นี่สะอาดมากนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศตอนเย็น ตอนนี้เวลา 5:30แล้วนะครับ คนก็เริ่มมากางเต็นท์กันเยอะเลยนะครับ ตรงนี้สวยนะครับทุกคน
แต่มันไกลห้องน้ำไหมครับ คนก็เลยน้อย
ตรงนี้เป็นโซน B นะครับ โซน B ก็เต็มเลยนะครับ ตรงนี้เห็นวิวหมดเลยนะครับ เห็นสะพานแขวนตรงนู้นด้วย ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับ สวยไหมครับ
เดินกันไป เนี่ยเคดูสวย
ทุกคนเริ่มทำอาหารกินกันแล้วนะครับ
ครับ บรรยากาศสวยมาก
ตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกันนะครับ นี่เป็นเนื้อหมู นี่เป็นหมูตุ๋น ตุ๋นมาจากห้อง มี2ถุง นี่ผงเครื่องปรุง กรอบป่นพริกป่น พริกมะนาว นี่กำลังต่อ โต๊ะทำกับข้าวกันนะครับ
ได้แล้ว
อันนี้เป็นเส้นเล็ก แห้งนะครับ
มันจะต้องลงล็อกฝั่ง
นี้เป็นอุปกรณ์ครัวของเรา
ได้แล้ว เอาไว้ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเรามาทำก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ
บอกว่าจะซื้อ
ตอนนี้เรามาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกันที่ ลานกางเต็นท์แก่งกระจาน
ฝั่งนี้มีข้าวสีมาไหม ข้าวสวยไหม
<laughs> นี่ผักสดถั่วงอก
โอเค
มีลูกชิ้น
ได้
ตับ
ดูว่าซื้อมา
หมูสับ อันนี้เป็นหมูตุ๋นนะครับ หมอกเต็มเลยนะครับ เต็นท์เปียกหมดเลย บรรยากาศตอนเช้านะครับ 20 องศา ตอนแรกนึกว่าจะไม่หนาวนะครับ เพราะว่าตอนกลางวันร้อนมาก เต็นท์เปียกหมดเลยนะครับ อาหารเช้าเรานะคะไข่เจียว ไข่เจียวโปะข้าว คนละจาน